เรากำลังจะนำน้องอึ่งไปปล่อยค่ะทุกคนอึ่งจากเกาะกลางถนน
เล่นน้ำ
หนูกำลังจะไปอยู่ในบ่อนี้นะ หนูรู้ตัวไหมหนูรู้ตัวไหมหนูกำลังจะไปอยู่ในบ่อนี้หนูรู้ตัวไหมเออ
ร้านของเรา
ว้า แล้วก็คือเดี๋ยวกี้ ตามหนูไปตรงนะ ตามยูกิไป เดินเออเดินดีๆชุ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 ยูกิระวังตกบ่อชุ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 จากเกาะกลางถนนร้อนๆนี่ มาสู่ธรรมชาติ ถ้าไปทุ่งนาของคนอื่นก็น่าจะโดน น่าจะตูเพราะว่าโดนจับแดดโอ้เพราะว่าน่าจะเป็นเพราะว่าโดนจับกินแต่มาบ่อนี้ยูกิหนูจะปล่อยมันเองไหม
ไม่
กลัวซะงั้น This is the อึ่ง
ปล่อยปล่อยมันลงไปเลย
อึ่งเกาะกลางกำลังจะลงมาแล้วไปลงเออ bye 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 นะ
ลงไป ลงไปดิ
เกาะกลางถนนอันอ้วนๆนั้น
ลงไป
ใจเย็นฉีมันโอ๊ย ของหนูมีไหมอะ
ยุงกัด
ดีแบบแรงมากไหนดูดิ มันจะลงไหมลองดูนะ เดี๋ยวอ้าว ลงไปเลย
ไม่เห็นเลย บ้านใหม่มีสระใหญ่ด้วย
บ้านน้องเกาะกลางมีสระว่ายน้ำส่วนตัวด้วยนะ ดูสิ
สระว่ายน้ำใหญ่มาก
ดีใจด้วยนะ น้องเกาะกลาง แฮปปี้กับชีวิตใหม่นะโอเคไหมเราไปละ เราทำบุญละ。